สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องวดี ชาแนล นะคะ ผู้ป่วยโรค เอส แอล อี หรือ หรือโรคพุ่มพวง วันนี้ แดด พาออกแดดนิดนึงค่ะ โรค เอส แอล อี นี่จะไม่ค่อยอยากจะเจอแดด แต่นี่นะจะมาอวดดอกไม้สวยๆ ไม่รู้จะได้เห็นป่ะนะ เนี่ยค่ะ ดิฉันเพิ่งจะ เอ่อ เพิ่งจะทำใหม่นะคะ นี่ เพิ่งจะเด็ดยอดชำใหม่ เพราะว่าเขาชรากันมากแล้ว เดี๋ยวนะคะ อยู่ในดงดอกต้นไม้ นั่นสับปะรดสีค่ะ ข้างบนน่ะ อันนี้เป็นว่านสี่ทิศที่แบบว่าเป็นสีสันสวยงามมาก ต้นโปรดของดิฉันจะมีอยู่สองต้นเนี่ยค่ะ ต้นนี้กับต้นนั้น นอกนั้นจะเป็น ก็ปลูกค่ะ เพื่อความสบายใจ ปลูกแล้วมันสวยงามดีนะคะ ก็เราก็ปลูกมัน มีส่วนเก่าที่แม่เขาปลูกไว้มั่งแล้ว ดิฉันก็ปลูก เพิ่มเติม เดี๋ยวนี้ แล้วก็มามีมานั่งตรงนี้ค่ะ เห็นบ้านอะ ตาดิฉันมองไม่เห็นหรอก เป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม ลมหนาวมาแล้ว แถวนี้ลมหนาวมาแล้วค่ะ สิงห์บุรี มาแต่ลม <laughs> มาแต่ลมค่ะ แต่ความหนาวยังไม่มา ดิฉันชอบ ถ้าฤดูหนาวเนี่ย ดิฉันชอบที่สุดคือนอน ตอนนอนชอบที่สุดเลย แต่ตอนปกติจะไม่ชอบ หน้าหนาวดิฉันจะประหยัดน้ำมาก ดิฉันจะไม่อาบน้ำเช้า <laughs> ทุกวันจะอาบน้ำใช่ไหมคะ เช้าเย็นนี่ ถ้าหน้าหนาวนี่ดิฉันจะไม่อาบน้ำเช้าค่ะ อาบเที่ยง เที่ยงทีเดียวแล้วจบ เที่ยงแล้วก็จบเลย เที่ยงแล้วไม่มีต่อแล้ว <laughs> เพราะว่าเที่ยงก็ต้องเอาน้ำตากแดดไว้นะคะ เอาน้ำใส่กระมังแล้วตากแดดไว้เนาะ บ้านเรา ดีว่าบ้านดิฉันไม่ได้อยู่ใน อ่า ไม่ได้อยู่ในชุมชน เพราะฉะนั้นจะกระโจมอกอาบน้ำกลางแจ้งนี่ก็ไม่เป็นไร ไม่มีใครมาเห็นนะคะ <laughs> เออ เดี๋ยวนะคะเหม่อมองดูต้นไม้ค่ะ สวยๆ ตอนนี้นะคะ ค่ะฟังอยู่ช่องประจำประจำอยู่ค่ะ ช่องจันสี ช่องลุงมงคล ช่องน้องหนึ่ง น้องหนึ่งเดชแนลนะคะ แล้วก็บุหลันบรรณศรี ทนายสมเกียรติ ลุงมงคลพูดไปแล้วใช่ไหมคะ อือฮึ แล้วก็หนุ่มสาวบ้านกกอก ก็ไป กดไลค์กด อะไรให้เขานะคะ แต่ว่าช่องที่ฟังประจำประจำก็คือจันสีกับ ลุงมงคล แล้วก็น้องเดย์ แล้วก็ทนายสมเกียรติ แล้วก็หลายๆช่องค่ะ ยานยันเข่า บุหลันบรรณศรีเนาะ แล้วก็ มหามุนี <laughs> ก็ฟังค่ะ อันไหนช่องไหนคุยสนุกด่าสนุกอ่ะ ก็ไปฟัง มันก็ทำให้เราแบบไม่เครียดไม่อะไรเนาะ เราก็ อยู่ในสภาวะที่แบบว่า เจ็บป่วย บางทีมันก็แย่ค่ะ เป็น เอส แอล อี กระดูกทับเส้นประสาท ซึ่งยาสองตัวนี้รบกันมาก รบกันแบบว่า เอส แอล อี ก็ทำลายกระดูกเต็มที่เลย อ่า กินยาไอ้นั่นนะคะ เพนิซิลลิน สเตียรอยด์ คุณหมอกระดูกบอกว่าทำลายกระดูกมาก แล้วดิฉันก็ต้องกินยาบำรุงกระดูกค่ะ คุณหมอกระดูกก็ให้ยาบำรุง วิตามินบ้าง ยาบำรุงกระดูก คือให้ คุณหมอก็ไม่รู้จะรักษาไงในเมื่อสองโรคนี้มันตัดกันช่องแช่งมากเลย ก็ถนอม กระบำรุงกระดูกกันไป บางครั้งนะคะ เป็นผื่นขึ้นมา ผื่นมาแบบว่า หมุนหมุนบ้าง บางครั้งก็มีรอยจ้ำเขียวๆขึ้นมา ช่วงนี้ค่ะ ดิฉันก็กินเยอะอ่ะ กินของหวานเยอะ ต้องการของหวานเยอะ ไม่รู้ว่าเบาหวานมาอีกหรือยัง โอ้ย แต่ละโรคแต่ละภัยนะ ไมเกรน ช่วงนี้ไม่ค่อยขึ้นค่ะ ก็โชคดีที่ไม่ค่อยขึ้นแล้ว ช่วงนี้ ไมเกรนก็ไม่ค่อยขึ้น เดี๋ยวที่วันที่ยี่สิบธันวาคมก็ ศาลชั้นต้นจะตัดสินละ เรามาดูกันว่าความเป็นธรรมจะมีจริงป่ะ เดี๋ยวก็รู้ค่ะว่ามูลหรือจ่า มันก็มีข่าวสะพัดออกมา หลายแง่หลายมุม ว่าอาจจะยกฟ้อง อาจจะ อาจจะยก อาจจะลง ไม่รู้อะค่ะ จะยกจะลงอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าได้ตัวผู้ต้องหาฆ่าเด็กตายบนเขาอะ แล้วเอาศพไปทิ้งบนเขานะคะ ดิฉันว่าก็จะเป็นการดี แต่ว่าถ้า ถ้าสมมุติว่ายกอะ แล้วใครจะเป็นคนร้ายอะ สรุปไม่เจอคนร้ายเหรอ คนร้ายไม่มีเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอคะ ที่ศาลจะยกอะ เออ ถ้าไม่ยกก็คือได้ตัวคนร้าย แต่ถ้ายกอะ ยกหมายถึงอะไร ดิฉันก็ไม่ค่อยทราบเรื่องกฎหมงกฎหมายอะไรเนี่ยนะคะ ยกก็คือ ให้ประโยชน์แก่ แก่จำเลยเหรอคะ แต่ก็ต้องมีอุทธรณ์ ดิฉันคิดว่าติดตามมา เอ่อ จน ติดตามมาจนสามปีกว่าเนี่ย ไม่น่าจะยกนะ ดิฉันคิดว่าไม่ได้ ไม่น่าจะยกอะค่ะ แต่ว่าจะ เอิ่ม สรุปยังไงเนี่ย ก็ว่ากันอีกทีนึง รอฟังคำสั่งศาลค่ะ สังคมเราก็มีแค่ศาลเท่านั้นที่จะพึ่งพาได้ พึ่งพาได้นะจ๊ะ <laughs> ยูทูบเบอร์หลายๆช่องค่ะที่แบบว่าน่ารักมาก คือเสมอต้นเสมอปลายอ่ะ น่ารักมาก ดิฉันไม่ค่อย ไม่ได้อยากจะไปฟังในช่องที่มันด่ากัน ช็อตๆๆๆๆๆ นี่ไม่ใช่ว่าโรคจิตต้องไปฟัง